สวัสดีครับผมเสืออยุธยาบีบีกันนะครับวันนี้ผมเหมือนเดิมจะมาบอกทุกตัวที่มีอยู่แล้วก็บอกราคา เริ่มจาก ถูกๆไปหาแพงแล้วกันครับ ก็ที่ผมจับก็เป็น อาร์ ยี่สิบแปด นะครับสีดำ ตัวนี้ สองพันสองร้อย ทุกตัวผมจะบอกราคาแล้วก็ไม่รวมส่งหนึ่งร้อยนะครับเคอรี่ ได้แต่ได้แต่ตัวปืนนะครับไม่รวมแก๊สลูก ตัวแรก สองพันสองร้อย สีดำ สีเงิน ก็เท่ากันนะครับ สองพันสองร้อย ต่างกันแค่สีนะครับ ก็ต่อไปก็เป็น อาร์ สามสิบเอ็ด อาร์ สามสิบเอ็ด สีดำสีเงิน marking จะเป็นร่องลึกนะครับ ประกับไม้แท้ ทุกตัวลูกหมดจะสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างก็แบบไม่ใส่ลูก อย่างเงี้ยดึงจะสไลด์ค้างอย่างนี้เวลาลูกหมด สองพันสองร้อย ต่อไปก็ อาร์ สามสิบเอ็ด สีเงิน สองพันสามร้อย marking ร่องลึกประกับไม้แท้ แม็กก็เป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็อะไหล่เยอะหาง่าย เวลา จะ safe ก็ต้องให้นกมันง้างนี้ก่อนนะครับถึงกด safe ได้ แล้วก็หลังอ่อนไม่แตะหลังอ่อนจะยิงไม่ออก คืออย่างเงี้ยจะยิงออกแต่ไม่แตะไม่โดนตรงเนี้ยไม่ให้มันกดลงไปอ่ะจะยิงไม่ออก safe ภายในตัว อาร์ ยี่สิบแปด นะครับ มีอยู่สามสีตอนนี้ อันนี้เป็นสีทรายหรือสีน้ำตาล เป็นปืน auto นะครับตัวนี้ สองพันสองร้อย ราคา marking ร่องลึก แล้วก็จะมี port อย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้ safe นะครับขึ้นลำก่อนถึงจะ safe ได้กดลงมา ก็คือเวลาดูปืน auto หรือสองระบบดูตรงนี้นะครับปืนก๊อกจะมีปรับโหมดถ้าตัวไหนไม่มีปรับโหมดคือไม่ auto แค่นี้เอง มีสามสี อีกสีนึงก็เป็นสีนี้เงิน สองพันสามร้อย เพิ่มมาร้อยหนึ่ง เหมือนกันทุกอย่าง ต่างแค่สไลด์ ประกาศเป็นล็อกก๊อกนะครับตีคำว่าก๊อก marking ก็สมจริงเหมือนปืนจริงเลย เป็นร่องลึก ประมาณนี้ อีกสีก็เป็นสีดำนะครับ สองพันสองร้อย มีสีเงินที่แพงกว่าร้อยหนึ่ง ต่อมาก็เป็นตัวพันเก้า อี เอ็น ซี ตัวนี้ขายดีมาก ออกออกแทบทุกอาทิตย์ ก็เห็นไหมที่ผมบอกไม่มีปรับโหมดก็คือ ยิงแค่ semi ไม่ auto ตัวนี้พันเก้านะครับ แม็กก็เป็นแบบนี้ จุลูกได้ยี่สิบห้านัด ตัวต่อไปจะเป็น สองพันห้าถึงสี่พันนะครับ อันนี้ก็จะมีกล่องให้ด้วย กล่องหนาอย่างดี รวมกล่องมีลูกทดสอบให้ประมาณสองร้อยนัด ร้อยสองร้อยนัด แล้วก็ marking ตัวนี้จะไม่ร่องลึกนะครับ จะเป็นสกรีน ตีคำว่าก๊อก ประมาณนี้ ตัวนี้สองพันห้า โอเคครับ ต่อมาก็เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ ค่ายอดฮิต อันนี้บาเลต้านะครับ ตัวนี้ไม่ auto นะครับ ตัวนี้ก็สามพัน ตัวนี้ก็ถือว่าทนเลย ปัญหาไม่ค่อยเจอ จะมีอย่างหนึ่งก็ปรับโหมด ตรงนี้มันชอบหลุด เนี่ย ต้อง พยายามปรับสองฝั่ง ปรับเบาๆ นี้สามพัน สีเงิน สีเงินก็เพิ่มมาห้าร้อยนะครับ สามพันห้า ก็ลูกหมดไซส์ค้างทุกตัว เป็นแบบนี้ นี่ก็สวยเหมือนกัน ประกอบจะเป็น ดับเบิลยู อี นะครับ สามพันห้า ต่อมาเป็น ดับเบิลยู อี เหมือนกัน จะเป็น auto auto ปืนจะเบากว่าหน่อย ถ้าไม่ auto ปืนจะหนัก รู้สึกหนาหนัก นี่จะเป็น เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง ก็ เอ็ม เก้าสอง กับ เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง ต่างยังไงก็ต่างกันที่รางนะครับ รางสไลด์ปืน เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง จะเป็นราง มีรางให้ ไว้ใส่เลเซอร์ ไฟฉายอะไรพวกนี้ได้ ปรับโหมดก็ปรับมาตรงกลางนะครับ นี่ auto semi ก็ข้างบน safe คือสีแดง นี่เวลา safe นกมันจะลด มันจะลดด้วย นี่ประมาณนี้ safe นกมันจะลด สีดำก็สามพันสามนะครับ ต่อมาก็เป็นสีเงิน เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง ตัวนี้ก็สี่พันนะครับ auto ประมาณนี้ เออคำถามมีลูกค้าถามมาประจำนะครับ ลำกล้องมันจะขยับได้หน่อย เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้คือเรื่องปกตินะครับ ลำกล้องมันจะขยับได้ อันนี้สี่พัน ต่อมาก็เป็น ดับเบิลยู อี หนึ่งเก้าหนึ่ง อันนี้ก็สามพันห้า จะต่างกับนี่มันคือตัวเดียวกันนะ ค่ายเดียวกันแต่อันนี้มันจะเป็น มีร่องลึกจะเป็นร่องลึกตัวนี้จะไม่ร่องลึกตัวเนี้ยจะไม่ร่องลึกจะเป็นสกรีน แล้วก็ตัวนี้จะสูบ สูบดำ นี่นะครับสูบ แล้วก็ปากแม็กจะดำ อันนี้จะเป็นสูบแดงเห็นไหม ปากแม็กแดง ก็ตัวนี้สามพันห้า ตัวนี้สามพันแปดแล้วแต่ชอบ งบเยอะก็ ตัวนี้ ถ้าชอบแบบมาสกรีนก็ตัวนี้ก็ก็ได้ครับเหมือนกัน โอเคอันนี้ก็สามพันแปด สีดำ ก็มี สีดำก็ล่องลึก สามพันสองนะครับ ไม่แตะหลังอ่อนก็ยิงไม่ออก safe ก็เหมือนที่ผมบอก ง้างนกก่อนถึงขึ้น safe ได้ อันนี้ท่อเป็นสีเงินนะ ประกับไม่ใช่ไม้นะครับเป็นพลาสติก โอเคจะมีคราบหน่อยเป็นคราบน้ำมันจากโรงงาน อันนี้ประกับจะเป็นยาง ปืนสั้น เป็นคอมแพค ไกก็จะเป็น ทำเป็นรู marking ไม่ใช่ร่องลึกนะเป็นสกรีนตัวนี้ก็สี่พัน ศูนย์สีขาว แม็กใช้ของ ดับเบิลยู ได้ ดับเบิลยู อี ได้นะครับ โอเคตัวนี้ สี่พัน ไปไวหน่อยนะครับปืนเยอะ ไม่อยากให้คลิปมัน ยาว อันนี้ก็ เอส อาร์ ซี ที่เหลืออยู่ มี สี่นิ้วกับหกนิ้วสี่นิ้ว สามพันสองร้อย อันนี้เป็นแก๊สพวก ซี โอ ทู นะครับไม่ใช่แก๊สกระป๋องแบบตัวที่ผมรีวิวเป็นแมกกาซีนจะใช้แก๊สกระป๋องส่วนโม่จะ ใช้แก๊สหลอดใส่ตรงนี้เป็นแก๊สแรงนะครับ สามพันสองร้อย หกนิ้ว สามพันสามร้อย เพิ่มมาร้อย ในกล่องก็จะมี รางให้ นี่จะมีรางให้ไว้ใส่พวก red dot ได้ นี่นะครับและแก๊สจะเป็นอย่างนี้ วิธีใส่แก๊สดันหัวแก๊สบิดให้เข้าเอาหัวแก๊สไปชน ปอกก็ใส่ตรงหัวประมาณนี้ วิธีเล่น นี่ติดรางมีบอก นี่ผมมาขายมานานแล้วตัวนี้ ใครเอาสนใจตัวไหนก็แคป มาถามผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปผมจะให้ไลน์ไปเหมือนเดิม ต่อมาก็เป็นโม่นะครับ สองนิ้วเป็นเจ็ดสามสาม ลูกก็ ใส่ตรงหัวนี้นะครับ นี่ปอกเป็นอย่างนี้ แต่นี้ไม่ใช่ปอกยางเขาทำเป็นแบบ น่าจะเป็นอลู ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เป็นบีบีกันนะครับ เซฟก็ตรงนี้ ปลดก็ดัน ดันนี่ได้อีกนี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็สามพันสาม ต่อมาเป็น ดับเบิลยู อี นะครับก๊อกสิบเก้า สีดำ เห็นไหมตัวนี้ไม่มีไม่มีปรับโหมดก็ไม่ auto Full Marking เดี๋ยวนี้ก๊อกมันจะ ทำ ดับเบิลยู อี อยู่ อันนี้เป็นตัว ดับเบิลยู อี นะครับประกับแต่ก่อน แต่ก่อน gen ใหม่ๆมันจะทำไม่มีตี ดับเบิลยู อี แล้ว มันจะเป็นโลโก้ก๊อกเลย อันนี้ก็ สามพันสาม อันนี้ gen สี่ gen สี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เอ้ยผมลืมบอกตัวนี้ gen ห้า gen ห้าจะเป็นประกับอย่างนี้ แล้วก็ gen สี่จะกลับประกับมันจะตี gen เห็นไหม อันนี้ยี่สิบสาม gen สี่ก็เท่ากันสามพันสาม มีเจาะ port สิบเก้าไม่มีสิบเก้าเป็นล้นๆเลย นี่เจาะ port ร่องลึกด้วย gen สี่ อันนี้ auto ได้เห็นไหมจะมีปรับโหมดอันนี้ก็เท่ากันสามพันสาม ต่อมา เป็น gen สี่เหมือนกัน แต่จะอันนี้จะเป็นโลโก้ก๊อก เป็นตีโลโก้ก๊อก full marking เจาะ port เหมือนกัน แต่ port เป็นแบบไม่ใช่แบบเมื่อกี้เป็นจุดๆๆอันนี้เป็นโล้นเลย อันนี้ก็สามพันสามนะครับ ศูนย์เป็นเรืองแสงด้วยตัวนี้ แม็กก็จุลูกได้ประมาณยี่สิบห้านัดนะครับ ใครชอบก็แคปมา จะไปไวหน่อยนะครับ อ่า ต่อมาก็สุดท้ายก็เป็น ซิกตอนนี้ผมเหลือแต่สีทรายนะ สีดำหมดแล้ว ตัวนี้สามพันห้า ไม่รวมแก๊สลูกนะครับ สีทราย SIG ก็สไตล์คล้ายๆก๊อก เฟรมบนเป็นโลหะ เฟรมล่างเป็นไฟเบอร์ หนา ไม่เคย ไม่เคย ผมไม่เคยเห็นมันแตกเลยนะ หนา ไม่มีหล่นแล้วแตกอันนี้ ไม่ใช่พลาสติกบาง safe ก็นี่ตรงนี้ ขึ้น safe แม็กก็ประมาณนี้ครับ แม็กทรงเหมือนไฮคาปา พี สามสองศูนย์ นะครับ SIG Sauer Made in Taiwan นี่ของ ดับเบิลยู อี นะ สามพันห้า แล้วก็ต่อมาเป็นโม่สองตัวสุดท้ายนะครับ เป็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง กับ เจ็ดศูนย์สอง จะประมาณ สี่นิ้วกับหกนิ้ว สี่นิ้วก็ สามพันสี่ นะครับ มีปลอกให้ มี ราง เจ็ตโหลด มีลูกทดสอบ ประมาณนี้ ความแรงก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย หกนิ้วก็ประมาณนี้ สามพันห้า ประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจก็แคปมาให้ผมดู ก็สนใจก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ ไลน์ ค้นหา ไอ ดี พิมพ์ แอด กรุง ศรี บีบีกัน ช็อป ประมาณนี้ แอด กรุงศรีบีบีกัน อย่าลืม แอด นะครับ ถ้าไม่มี แอด มันจะหาไม่เจอ ลูกค้ากดเข้ามา ก็ประมาณนี้ ไปที่โน้ต ผมจะลงไว้ที่โน้ตด้วยแหละ ประมาณนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็ แชทมา ถามผมได้ครับ หรือว่าสนใจตัวไหนก็แคปไลน์ วี โอ ไลน์นี้ก็ทักมาหาผม ง่ายๆครับ ประมาณนี้ เออ เวลาดูดูผู้ติดตามเนี่ยครับ กลัวจะเป็นไลน์ปลอม ดูผู้ติดตามจะเป็น สองหมื่นหกพัน ประมาณนี้ ไลน์จริงนะครับ ผู้ติดตามต้องมีเป็นไลน์แอด เป็นไลน์ขายของต้องมีผู้ติดตาม ถ้าไลน์ปกติจะไม่มีผู้ติดตามนะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ